สวัสดีครับทุกคนมานำเสนอกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ให้ได้รับชมกันเช่นเคยนะฮะ ทางร้านเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้นะฮะป้าย W36 L 32 ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับ W36 L 32 นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูขนาดวัดจริงนะฮะ เป็นรหัส 68 นะครับ ราคา 1,350 บาท Made in Mexico ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 9 อีกทีนะครับ ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 43 ปลายขา 9 Made in Mexico ราคา 1,350 บาท ท่านไหนสนใจนะครับ ตรงไซส์ท่านใดนะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0961519525 จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้านะครับ มาดูได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจนะฮะเป็นสี blue กลางๆ เป็นสี blue กลางๆออกไปหาเข้มนะครับ สีในคลิปยังไงก็ตัวจริงก็อย่างนั้นนะฮะ เนี่ยนะฮะ สวยๆเลยฮะเอว36นะฮะ สีกลางๆออกไปหาเข้มนะทุกคนนะตัวนี้นะฮะ อย่าลืมนะครับ ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ให้ดูป้ายประเก็นนะฮะเป็นรุ่น501ป้ายประเก็นรุ่น501 W36 L 32นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ